กอนี้ออกหลายจ้ะ สาวนางบ่ได้หักหลายมื้อจ้ะ มันเกิดยาว โอ้ย ยอดงามๆ จ้ะ ขออนุญาตฟันไปนำเด้อจ้ะ หน่อไม้ก็อยู่ข้างบ้านเองจ้ะ บ่ไกล สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าสวนคือเก่าจ้ะ ตัดหน่อไม้เนาะ
แม่นครับผม
ตัดหน่อไม้ ตัดผักชะอมคือเก่าจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งจ้ะ ว่ามื้อนี้สาวนางสิได้หน่อไม้หลายปานใดเนาะ
แม่นครับผม
ยอดใหญ่ยอดน้อยปานใดจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกมันชุ่ม หน่อไม้กำลังเริ่มออกเนาะ
แม่นครับ
ไปลุ้นไปชมกันจ้า
ตอนนี้ก็มาฮอดกอหน่อไม้เนาะ
จ้ะ เปิดคลิปในกอหน่อไม้เลยจ้ะ
แม่นครับผม
ก็สิเอาแต่ยอดใดมันยาวจ้ะ จะขออนุญาตใส่มีดนำเนาะ ก็สิได้ฟันไปนำจ้ะ ฟันออกให้เพิ่นเกิดใหม่จ้ะ ยอดงามๆ เลยจ้ะ ตัวนี้ก็สิเป็นแหนงของเพิ่นจ้ะ แหนงก็ออกคือกันจ้ะ แต่ว่าพันดูๆ จ้ะ หน่อนึงจ้ะ ไปต้มแจ่วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นแหนงของเพิ่นจ้ะ แกงก็ได้ต้มก็ได้จ้ะ พอดีมื้อนี้ตัดผักชะอมแกงใส่หน่อไม้พอดีเนาะ
แม่นครับผม
กอนี้ออกหลายจ้ะ สาวนางบ่ได้หักหลายมื้อจ้ะ มันเกิดยาว โอ้ย ยอดงามๆ จ้ะ ขออนุญาตพันไปนำเด้อจ้ะ หน่อไม้ก็อยู่ข้างบ้านเองจ้ะ บ่ไกล โอ้ย จ้ะ หน่อใหญ่จ้ะ ปาด บ่ได้ตัดหลายมื้อเนาะ
แม่นครับ พอดีงามเนาะ
จ้ะ แกงใส่หน่อไม้พอดีเนาะ ยอดงามๆ จ้ะ อุ้ย ดีเอาเลยเนาะ คันดีนี่เพิ่นสิปงงามจ้ะ ต้นเดียวได้หลายเนาะ เอาทางนี้ก่อน ดีใจบักหลายเลยล่ะเนาะฝนตกเลยจ้ะ อีกบ่ดนเนาะก็สิได้เก็บเห็ดอยู่จ้ะ คาดว่าบ่เกิน2-3มื้อแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ต้องมีเห็ดเกิดจ้ะ เพราะว่าฝนแห้งอยู่จ้ะ ก็ฝากกดติดตามไว้ในเด้อจ้ะกับช่องเลาะป่ากับสาวนางจ้ะ จังสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ
แม่นครับผม
ส่วนนี้ก็เก็บผักไปก่อนจ้ะ สามเห็ดออก มื้อนี้ก็มีบุญบ้านเนาะ บุญสงกรานต์จ้ะ หลังจากที่เฮาตัดแต่งมื้อนั้นเนาะเพิ่นก็เกิดอีกจ้ะ
แม่น กลุ่มนี้ให้งาม
กำลังงามเนาะ เอาต้น ผักตำลึง เก็บไปเลยเนาะ เอาส่งร้านข้าวปุ้นคือเก่าจ้ะ ต้นต่ำนี่ก็งามเนาะ
แม่น
แตกงาม ตัวนี้เป็นงาติดดินจ้ะ
บ่สูงเนาะ
จ้ะ อยู่ในข้างกอข่าคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
ยอดข่าแต่ว่าสาวนางบ่ได้ถอนจ้ะ ถอนมื้อนั้นเนาะ มื้อนี้ก็ยาวแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าเอาชะอมก่อนมื้อนี้ ผักปลอดสารจ้ะ ปลูกกินเอง สาวนางสิปลูกทุกอย่างที่กินจ้ะ สิบ่ค่อยได้ซื้อผักกินเนาะบ่าว
แม่นครับ
เพราะว่าปลูกกินเองจ้ะ ใช้พื้นที่ข้างบ้านให้เป็นประโยชน์จ้ะ พื้นที่เล็กน้อยๆ สาวนางก็ปลูกได้จ้ะ คันบ่มีที่ก็ปลูกใส่ฮางใส่กระถางเนาะ
แม่นครับ
ก็ได้เก็บกินคือกันจ้ะ ลูกๆ เพิ่นก็มาเก็บผักนำคือกันจ้ะ สงสัยอยากไปเลาะหลักๆ คือ เพิ่นมาเก็บผักก็มา
ก็ถึงบ่นั่น
จะได้ ยอดใด
พูด
ยอดพูด เอาไปถึงเลย คนบ่เข้าข้างใน พูดตัวปุ่นให้งามเนาะ ยอดก็งามเอานี่ก่อนมันไก่ แค่นี้ สิริเอาเลยเด้อจ้านี่ เพราะว่า มีเพิ่นซ้อม ทาขึ้นอยู่เนาะ
แม่น
ชะอมยอดสวยจ้ะ
พูดที่เทิงนี่ นี่ต่อหน้านี่
ใช่อู้ งามเนาะ จ้ามื้อนี้ก็สาวนางค่ะพ่อแม่พี่น้องซับหน่อไม้ แล้วก็ตัดผักชะอมคือเก่าจ้ะก็ได้มีหน่อไม้งามๆจ้ะผักชะอมยอดสวยๆจ้ะ เอาละจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า